สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ ครับผมชื่ออาจารย์นงชัยปิยสันติวงศ์นะครับเป็น MD ของบริษัท ทีเซอร์นะครับเป็นเจ้าของโครงการชื่อ ทีเนอร์จี้ เอลละเกินซ์ Pool Villa at หัวหินครับก็ปีนี้ส่งเข้าประกวดในนามของ Resort Category ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นการรับรางวัลปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีที่ 2 แล้วครับ ปีที่แล้วเราส่ง ทีเนอร์จี้ เอลละเกินซ์ ของ Home Office นะครับก็ได้รับรางวัล Home Office ยอดเยี่ยมเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยส่งที่เป็น Pool Villa ครับ
ฝากถึงโครงการหน่อยค่ะ จุดเด่น
ครับโครงการเนี่ยตั้งอยู่ในกลางเมืองหัวหินเลย ซึ่งทำเลเนี่ยดีมากๆนะครับไปตรงไหนก็สะดวกหมด แล้วก็ แบบบ้านเราก็มีทั้ง 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น แล้วก็พูลวิลล่าเองเนี่ยณตอนนี้เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนสูงมาก ถ้าเทียบกับ section อื่นๆครับ
ค่ะงั้นสุดท้ายนี้ฉากเชิญชวนเพื่อนๆมารับรางวัล FIABCI นิดนึงค่ะ
ครับ FIABCI เนี่ยเป็นองค์กรที่จัดประกวดกันทุกปี แล้วก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะฮะแล้วก็เป็น International Award นะครับ ซึ่งก็อยากเชิญชวนให้กับ บริษัททั้งในตลาดนอกตลาดนะครับ ร่วมกันมาสนับสนุนแล้วก็ส่งประกวดกันนะครับ ก็น่าจะเป็นรางวัลที่เป็นที่น่าชื่นชมกับทุกๆท่านแหละครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ